นี่คือนักดำน้ำลึกนะคะ คุณสีน้ำ อ๋อ <laughs> ดูนะคะ ดูเขาว่ายน้ำนะ โอ้โห มีอาวุธติดมือมาด้วย แทนแทน นั่นคืออะไร โอ๊ย น้ำว่าเป็นที่ยกโซ่ มันเลยโห ปลายังน่ะ บาด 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 โอ้ ลากเกือบขึ้นมาบ่ไหวบาดเนี่ย เอา มาดูน้องแทนกันนะคะ โอ้
นิดหน่อย
พากันหมานใช่ปะ เขาท่า เขาท่า แล้วก็มามุดโมงที่เขาขาดเหมือนเดิม <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ย